นี่คือทุเรียนก้านยาวทรงหวดณวันนี้นะครับ เราอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกัน ให้เห็นความเปลี่ยนแปลงตอนนี้เนี่ย ดูแล้วชื่นใจครับเราจะเห็นการแตกยอดแตกใบ เป็นสีทองสวยๆนะครับ ทุเรียนก้านยาวทรงหวดต้นนี้อายุ 2 ปี 6 เดือนครับ เนี่ยเราเห็นความงามแบบนี้ก็ชื่นใจ แล้วก็มีความหวังครับ สักวันหนึ่งในอนาคต เมื่อไรเราก็ไม่ทราบได้นะฮะ เราจะเห็นดอกเห็นผลของเขา นั่นคือเรามีความหวังแบบนั้นนะครับ ตอนนี้ ถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยปลูกทุเรียน และเห็นแบบนี้ จะรู้สึกว่าชื่นใจแล้วก็มีความหวังมากขึ้น ต้องมาติดตามกันต่อนะครับว่าหลังจากนี้ไปทุเรียนก้านยาวทรงหวดต้นนี้ เขาจะมีความเปลี่ยนแปลงไปประมาณไหนอย่างไร ก็จะอัปเดตให้พี่น้องชมกันเรื่อยๆ ทุเรียนก้านยาวทรงหวดครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามชมพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ